สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบพ้อกับจ่าป้ออีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้เดินทางมาติดตามตัวเลขค่ะ อยู่ที่ต้นบักพร้าวที่ออกหน่อเนาะ ออกหน่อแม่นบ่พี่ดาหวัน ออกหน่อหรือออกยอด แตกยอดเป็นคล้ายๆ พญานาคค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ อยู่หลังบ้านของพี่ดาหวันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เป็นคล้ายๆ พญานาคเลยค่ะ พี่ดาหวันเพิ่นก็เลยจะมาจุดธูปเนาะค่ะเนาะ จุดธูปแต่งขันห้าค่ะท่านผู้ชม แต่งขันห้าเนาะค่ะเนาะ เพื่อขอโชคขอลาภค่ะ กับพญานาคเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ออกมาเป็นคล้ายๆ เศียรเนาะค่ะเนาะ หัวเนาะ เป็นคล้ายๆ พญานาคเนาะ พี่ดาหวันเนาะ เป็นทั้งหัวเพิ่นเนาะ เป็นทั้งหัวหรือทั้งหางเนาะ กะแปลกเด้ เอฟซี เบิ่งติล่ะ กะบ่เคยเห็นคือกัน มันคือจะเป็นจั่งซี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นคล้ายๆ พญานาค จะเป็นส่วนหัวหรือจะเป็นส่วนหาง แอดกะบ่ฮู้คือกันเด้อท่านผู้ชม เบิ่งเอา แต่ว่าก็มีรูปร่างคล้ายๆ ของพญานาคเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสเป็นมื้อสันวันดีค่ะ จะมาจุดธูปขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ แต่งขันห้าขอโชคขอลาภกับเพิ่นค่ะ จะมีน้ำแดงแล้วก็ขันห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่ดาหวันตอนนี้เพิ่นก็กำลังจะจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่จะเปิดหูเปิดตาเนาะค่ะเนาะ ให้เห็นตัวเลขค่ะท่านผู้ชม ที่จะตรงกับวันที่ที่จะออกในงวดวันที่ 16 เนาะค่ะเนาะ 16 สิงหาคมค่ะ 2566 ค่ะท่านผู้ชม แต่ก็บ่แน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้เป็นวันจันทร์เนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้อยู่เด้ เอฟซี มื้อนี้ก็ได้ค่ะ พี่ดาหวันเพิ่นกำลังขอกับเจ้าที่เจ้าทางเด้อค่ะ เปิดหูเปิดตาให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภนำเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ให้เอฟซีช่องจ่าป้อหมานๆ รวยๆ นำแน่เด้อ องค์ปู่พญานาคก็ได้ เป็นครั้งแรกค่ะท่านผู้ชมที่มาขอโชคขอลาภเนาะค่ะเนาะ นำเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ ให้เบิ่งพี่ดาหวันเพิ่นจุดธูปก่อนเด้อ ธูปนี่เป็นธูปที่แอดบูชามาแต่วัดโนนคูนน้อยเด้อ เอฟซี คันเอฟซีได้เบิ่งได้ติดตามในคลิปที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขที่แอดไปจุดขอโชคขอลาภกับท่านท้าวเวสสุวรรณ กะเสียดายอยู่ค่ะที่ปล่อยคลิปช้าเกินไปเนาะค่ะเนาะ ปล่อยคลิปในช่วงประมาณ 4 โมงค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าไปถ่ายมานั่นช่วงประมาณเที่ยงๆ ค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเอฟซีเนาะค่ะเนาะ จะพยายามปล่อยตัวเลขให้เร็วที่สุดค่ะ พี่ดาวันเพิ่นกำลังจุดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเนาะ กะลมเด้ค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าค่ะ ประมาณ 2 โมงเช้าเนาะค่ะเนาะ ที่สิมา
บ่มีลมเลย
โอ้
ลมมาก
แม่นอยู่ วังหันบ่มีลม เอาหวดบังเอา โอ้ย แนวบังลมก็คือแฮงเด้ท่านผู้ชม <laughs> ที่แรกก็บ่มีลมดอกค่ะ บัดนี้พอสิจุดธูปแล้ว ละว่าลมมา เอฟซี
ให้ลูกให้โชคให้หมาน ให้ลูกมีทุนไปต่อยอดทำบุญทำทานต่อไป ให้สร้างบุญสร้างบารมีหาปู่ย่าพญานาคนาคาทั้งหลาย
สาธุ สาธุ สาธุค่ะ พี่ดาวันก็ได้จุดธูปแล้วค่ะท่านผู้ชม ขอโชคขอลาภ
ตัวเลขนำกันจ้ะ
ค่ะ กำลังจุดค่ะ เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ บางเทื่อกะกล้องกะคุๆ คะๆ แน่กะขอโทษเอฟซีเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แอดกะถือกล้องกะบ่เป็นเด้ เอฟซี ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ จะเป็นคล้ายๆหางเลยบ่พี่ดาวัน เป็นหางบ่ ขึ้นไปฮอดทางเทิงพุ้นเด้ค่ะท่านผู้ชม เป็นหางล่ะค่ะ เป็นช่วงหางเนาะ ก็บ่เคยเห็นที่จะออกมาแปลกๆ จังซี่เด้ค่ะ
เห็นแต่หัวรอบนี้
แม่น นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ต้นพญานาคเหรอแม่
ใช่
ของจริงหรือของปลอมอ่ะ
ของจริงสิครับ นี่ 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 หลานน้อยมานำค่ะ เอฟซี
มันเป็นเองเหรอ
เป็นเองครับ
มันเป็นเองครับ สวัสดีครับผู้ชมหน่อย น้องพาคิน พาคิม สวัสดีครับก่อนลูก สวัสดีครับ ลูกชายพี่ดาวันค่ะท่านผู้ชม มานำเนาะค่ะเนาะ มาขอโชค ไหน เป็นตัวเลขหรือเปล่า
แม่งไก่คนขยะว่ะ
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เป็นตัวเลขบ่ FC เบิ่งเอาเด้อ
ไก่บนยางไก่บนยาง
อยู่ทางด้านส่วนโคน
ไหนแม่ไก่บนยาง
โคนหางของเพิ่นเหมือน 02 บ่
ไม่ได้เอามาไปเอามาแม่ดี
เราก็เอามาอีก
เห็นตัวไหน
เพราะว่าจะหมดแล้ว
แต่ว่าแอดว่า 02 เด้ FC
มันเหมือนกลับหัว 579 อะ
โอ้
ครับ
แต่ไปเบิ่งไปเบิ่งข้างหลัง
พี่หวันมาดูหน่อย เห็นตัวไหน เดี๋ยวให้พี่ดาหวันเบิ่งให้ค่ะ แต่ว่าพี่ยงนี่เบิ่งว่า 579 พี่หวันเห็นบ่
ตาดี
แต่ว่าแอดนี่เห็น 02 เด้
ไปใส่ไข่เบิ่งน้ำล่ำ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งเอาเด้อ FC เห็นเป็นตัวใด บางเทื่อเฮาก็อาจจะเห็นบ่คือกันเด้เนาะ
แม่น
แล้วแต่ดวงแล้วแต่
ดวงไผดวงมัน
พี่หวันเห็นบ่ หรือบ่เห็นเลย
มันกัดไหมอ่ะ
ไม่กัดครับ โอ้ย หลานน้อยค่ะท่านผู้ชม มากับแม่เพิ่นค่ะ
ปู่มาปกปักรักษา
ใช่
ให้โชคให้ลาภ
หวัดดีครับ ไหว้ก่อนลูก ไหว้ก่อน น้องภาคินไหว้ก่อนครับ สาธุ สาธุ ฝาแฝดน้อยค่ะ เดี๋ยวกะมารอเบิ่งเนาะค่ะเนาะว่า ตัวเลขธูปของพี่ดาวันนั่นจุดจะเป็นตัวใดค่ะท่านผู้ชม
ตรงข้างหลัง
ตัวแรกมาละ เก้ามาแล้ว โอ้ย เก้าเขามาแล้ว
ข้างหลังก็มี
ตัวแรกพี่ดาวันว่าเลข 9 มาแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้ตัวเลขออกมาครบหมดทุกตัวเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดจะเอาให้เบิ่งค่ะ อันนี้ค่ะท่านผู้ชม เป็นส่วน เหมือนจะเป็นคล้ายๆหางของเพิ่นเนาะ พุ้นค่ะ ขึ้นไปถึงพุ้น สุดพุ้นเลยค่ะ
แม่ให้เอา
เก้ามาแล้ว เก้ามาแล้ว 597 5 นะ ร้อยคูณร้อยละปะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลุงเห็นหม่องไหนว่า 975 มันจะกลับหัวน่ะ
ค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขเป็นเลข 9 เนาะค่ะเนาะ 9 มาแล้วค่ะ 9 มาแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่ ตรงนี้ก็มีแม่ แม่ ตรงนี้ก็มี
พญานาคมันเป็นเก้า
ตัวเลขตัวที่สองมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็นเลข 9 เนาะค่ะเนาะ 9 มาแล้วค่ะ 99 เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมารอเบิ่งตัวที่สามกันค่ะ ว่าจะเป็นตัวใดเนาะค่ะเนาะ
กินไปกินอยู่นู่น
มาแล้วค่ะท่านผู้ชม 992 เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขของปู่ที่เพิ่นให้เฮาเนาะค่ะเนาะ 992 ค่ะท่านผู้ชม เป็นเลขสามตัวเน้นๆ เลยค่ะ แต่ว่าตัวเลขที่แอดเห็นอยู่ตรงด้านตรงโคนหางเพิ่น 02 เด้อค่ะท่านผู้ชม 02 เนาะค่ะเนาะ หรือว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดกะเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ แอดเห็นอยู่นี่ล่ะท่านผู้ชม เลข 0 ทางหน้า แล้วก็เลข 2 ทางด้านหลัง แต่ว่าเอฟซีจักสิเห็นเป็นตัวใดก็บ่ฮู้เด้อค่ะเด้อ ก็เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ตัวเลขไหมครับ ตัวเลขไหม ดู
น้องพาคินเห็นตัวเลขไหม
ไปดูซิ เห็นไหม
เนี่ยค่ะ จะเป็นส่วนด้านของหางเพิ่นนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้ปู่เพิ่นก็คือสิมาให้โชคเฮาล่ะเนาะ เอฟซีเนาะ เดี๋ยวแอดก็สิไปสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เบิ่งเด้อค่ะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ
ปิดประตูรถหรือยังจอย
992 ค่ะ
ไม่ปิด
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะเนาะ ที่จุดธูปขอโชคขอลาภกับปู่พญานาคได้ 992 ค่ะท่านผู้ชม 597 2002 นี่เป็นตัวเลขที่แอดเห็นเนาะค่ะเนาะ ส่วน 597 นี่เป็นตัวเลขพี่ยงที่พี่ยงเห็นเนาะค่ะเนาะ ที่พี่ยงเพิ่นไปขอโชคขอลาภนำกัน เพิ่นเห็นเป็น 597 ค่ะ แต่ว่าแอดเองนี่เห็นเป็น 2002 เนาะค่ะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขธูปที่พี่ดาหวันเพิ่นจุดขอโชคขอลาภกับปู่เนาะค่ะเนาะ ได้ 992 ค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขและก็แนวทางค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โชคโชคหมานหมานรวยๆ กันทุกคนค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ